ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพี่หมีนั่งเล่า ใน EP ที่ 2 กับเรื่องเล่าที่มีชื่อว่า ผีไอ้โม่ง เหมือนเดิมครับผม เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเล่าจากประสบการณ์ของผมโดยตรงเหมือนกันอีกหนึ่งเรื่อง และยังมีเรื่องเล่าอีกเยอะแยะมากมาย ที่จะทยอยมาเล่าให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้รับชมรับฟังกัน ขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านมีวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลย ผีไอ้โม่งสำหรับบ้านผมเนี่ยผีไอ้โม่งเนี่ยก็คือผีตายโหงนะครับคุณผู้ชม ผีตายโหงที่เป็นวัยรุ่นที่ค่อนข้างแก่นค่อนข้างเฮี้ยว และก็อาจจะแบบประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตหรือโดนยิงเสียชีวิตอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยผมย้อนไปเมื่อประมาณผมอายุประมาณ 7-8 ขวบ ในยุคนั้นเนี่ยในหมู่บ้านผมเนี่ยเรื่องราวของผีไอ้โม่งเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นกระแสโด่งดังมากในกลุ่มหมู่บ้าน รู้สึกเหมือนว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ผีไอ้โม่งเนี่ยจะออกมาพบเจอผู้คนมากมาย ไม่ว่าจะอาจจะเป็นการขอส่วนบุญก็ดีหรืออะไรก็ดี ไม่มีใครทราบได้ โดยลักษณะของผีไอ้โม่งเนี่ยส่วนใหญ่คนที่เจอก็จะเจอเป็นเงาของผู้ชายดำๆเป็นเงาดำๆเป็นกลุ่มเงาดำหรือเจอเป็นในรูปร่างคนดำๆที่ไม่ได้มีลักษณะแบบที่เราเห็นได้ชัดเจน เราจะเห็นเพียงแค่เป็นเงาดำๆเพียงเท่านั้นสำหรับสิ่งที่ผมได้พบเจอมาเนี่ยคือบ้านผมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยบ้านผมเนี่ยจะอยู่ในสวน ซึ่งเป็นสวนยางคนใต้ก็จะมีอาชีพกรีดยางนะครับ บ้านผมเนี่ยจะอยู่ในสวน หรือที่คนใต้เขาเรียกว่ากงซีครับ เขาจะเรียกว่ากงซี ซึ่งบ้านผมเนี่ยจะอยู่ ในสวนยาง แต่รอบๆสวนยางเนี่ยก็คือ อยู่กลางสวนยางที่มีรัศมีสวนยางเนี่ยน่าจะประมาณเกือบๆ100ไร่ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ จะลึกพอสมควร อยู่ประมาณกลางสวนเลยก็ว่าได้ หรือถ้าหากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนึกไม่ออกก็ลองนึกถึงในทำนองของกระท่อมปลายนาของคนภาคอีสานนะครับ แต่อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะเป็นบ้านปูนจะไม่ใช่กระท่อม ซึ่งพื้นที่บ้านปูนหรือกงซีของผมเนี่ย ในยุคนั้นเนี่ย ถือว่าค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยทีเดียว ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็คือจะไม่ค่อย อยู่บ้านกันในเวลากลางคืนนะครับ ส่วนใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือจะไป ทำมาหากินครับ ก็คือไปกรีดยางกันในเวลากลางคืน จะเหลือเพียงแค่เด็ก 2-3 คนที่อยู่ในบ้าน ซึ่ง ตอนนั้นก็จะมี ผมและพี่ๆอยู่ประมาณ3คน ที่นอนอยู่ในบ้าน ซึ่งตัวพี่ผมเนี่ยจะนอนอยู่ในห้องนอน ทั้งสองคน ส่วนตัวผมเองเนี่ยด้วยความที่ผมเป็นคนค่อนข้างที่จะขี้ร้อน ผมก็เลย ในตอนเด็กวัยนั้นเนี่ยผมก็เลยมักจะนอนที่หน้าทีวี เพราะว่า หน้าทีวีเนี่ยค่อนข้างที่จะ เย็นสบาย แล้วก็ ตรงบริเวณ ที่หน้าทีวีเนี่ยก็จะเป็นห้องโถงที่ค่อนข้างที่จะกว้าง อากาศถ่ายเทค่อนข้างที่จะดี และอีกอย่างหนึ่งก็คือ พื้นที่เนี่ยในสวนยางเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ มืดครับ ค่อนข้างที่จะมืด แต่ในคืนนั้นเนี่ย เป็นคืนวันพระหรือวันโกนเนี่ยผมจำได้ไม่แม่นเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ผมจำได้แม่นเลยก็คือ คืนนั้นเป็นคืนเดือนหงายแน่นอนครับ เพราะว่า แสงจันทร์เนี่ย ส่องลงมาถึงหลังคาบ้านผม แล้วก็ส่องลงมาในตัวบ้าน เพราะว่า ในบ้านผมเนี่ยหลังคาเนี่ยก็จะมี หลังคาบางจุด ที่เขาใส่เป็นลักษณะ กระเบื้องใสครับ ที่มันจะเป็นกระเบื้องใสมองทะลุข้างนอกได้ มันก็เลยทำให้แสงจันทร์เนี่ย ส่องลงมาถึง ในตัวบ้านได้ ก็จะเป็น แสงสลัวสลัวที่พอจะมองเห็นอะไรได้ ผมนอนไปในช่วงเวลาประมาณน่าจะประมาณตี 3หรือตี 2กว่าๆตอนนั้นผมก็ได้ตื่นขึ้นมา ผมเนี่ยจะนอนในลักษณะก็คือคลุมโปงอะครับเอาผ้าห่มคลุมโปงแล้วก็นอน ผมเปิดผ้าห่ม แล้วผมก็เห็นเป็น เงาดำๆผู้ชาย ในลักษณะที่นั่งยองๆอยู่ตรงปลายเท้าครับซึ่งปลายเท้านี่ก็คือหน้าทีวี ก็คือตำแหน่งทีวีเลย ซึ่งผมเห็นเป็นลักษณะผู้ชายเนี่ย นั่งยองๆอยู่ตรงปลายเท้า แล้วก็นั่งดูดบุหรี่ นั่งดูดบุหรี่ก็จะมีแสง แดงๆเหมือนเวลาเราดูดบุหรี่ครับมันก็จะวาบแดงขึ้นมา ซึ่งตอนนั้นน่ะในตอนเด็ก ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับผมไม่ได้คิดไปถึงขั้นนั้น ผมคิดว่าเอ้ยคืนนี้สงสัยที่บ้านเราอะคงไม่ได้กรีดยางสงสัยจะเป็นวันหยุด ผมก็เลยคิดว่าเป็นพ่อผมซะมากกว่าที่ยังไม่ได้นอน เพราะว่าพ่อผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนอนดึกพอสมควร แต่ในขณะนั้นก็คือในบ้านเนี่ยก็คือจะปิดไฟทุกดวงนะครับจะไม่มีไฟเลยแม้แต่ดวงเดียว เพราะว่าจะปิดไฟทุกดวงเลย ผมก็เลย เรียกครับ ผมเรียกเขาเพราะว่าผมคิดว่าเงาเงานั้นคือพ่อผมเอง ผมก็เลยเรียกพ่อ ผ่านไปประมาณ 2-3 ครั้งที่ผมเรียกพ่อไป ก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรตอบรับจาก เงาเงานั้นที่ผมเห็นนะครับ ในขณะนั้นผมก็เลย เอะใจขึ้นมาได้ว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ ผีไอ้โม่งเนี่ย มันกำลังระบาด ตอนนั้นคือผมพอนึกขึ้นได้มาคือผม กลัวสุดหัวใจเลยครับคุณผู้ชม ผมกลัวมากๆจนต้องคลุมโปงกลับไป ผมคลุมโปงกลับไปแล้วก็คิดในใจว่าผมจะทำยังไงดีตอนนั้นคือผมกลัวมากด้วยวัยที่เรายังเด็กด้วยและก็ในบ้านเนี่ย ก็ไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่เลย หลังจากนั้นผมก็เลย ผ่านไปประมาณ3 นาที 4 นาที ผมก็เลยตัดสินใจเปิดผ้าห่ม มามองอีกที พอเราเปิดผ้าห่มออกมามอง สิ่งที่ผมเห็นก็คือเงานั้นมันหายไปแล้วครับ เงานั้นมันได้หายไปแล้ว ในใจผมก็รู้สึกโล่งใจมากที่เงานี้หายไป เพราะว่าผมก็คิดว่าผมคงไม่โดนแล้วล่ะ ผมก็คิดว่าเขาแค่มาปรากฏให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ที่ไหนได้ พอจังหวะที่ผมกำลังจะนอนจะคลุมโปงกลับไปเหมือนเดิม ผมรู้สึกแปลกๆตรงหัวนอนนะครับ ผมรู้สึกแปลกๆหนาวหัว หนาวศีรษะแปลกๆ ผมก็เลยแหงนหน้าไปมองตรงหัวนอนผมในลักษณะที่ผมนอนแล้วผมแหงนหน้ามองขึ้นไปครับ สิ่งที่ผมเห็นทำเอาผมหัวใจแทบหลุดออกจากตัวเลยครับ ตอนนั้นคือผมกลัวสุดขีดเลยครับ ผมเห็นเงาเงานั้นเนี่ยครับ มานั่งยองๆดูดบุหรี่อยู่ ตรงหัวนอนผม ตรงหัวนอนผมแต่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับคุณผู้ชม เขานั่งยองๆแล้วเขาก็ดูดบุหรี่ แต่สิ่งที่แปลกคือมันไม่มีกลิ่นบุหรี่เลยครับ แต่เราเห็นเป็นดวงไฟก็คือในลักษณะที่เขานั่งดูดบุหรี่ครับ ในตอนนั้นคือผมกลัวจนสุดขีดเลยครับ กลัวสุดขีด กลัวจนแบบ ผม คลุมโปงไปนอนสั่นครับ นอนสั่นเลย นอนสั่นเลย ตื่นเช้าขึ้นมาคือจับไข้อะครับ ผมไม่กล้าที่จะเปิดกลับไปดูอีกรอบนึงครับ ผมไม่รู้ว่าเขาหายไปตอนไหนหรือเขา อยู่จนถึงเช้าหรือเปล่า ผมไม่ทราบเลย ตอนนั้นคือผมคลุมโปงไปคือผม กลัวจนแบบกลัวไม่รู้จะทำยังไงครับ เราไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรเราหรือเปล่า หรือเราไม่รู้ว่าเขาจะมาดีหรือมาร้ายอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ในตอนนั้นคือในความคิดที่เราเป็นเด็กเราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงครับ ไม่รู้ว่าจะต้อง สวดมนต์ไล่เหรอหรือยังไงเหรอ คือเรา เป็นเด็กอะครับคุณผู้ชม เราไม่มีความรู้เรื่องบทสวดมนต์อะไรต่างๆเลยเต็มที่ก็คือ นะโมตัสสะ หรือไม่ก็อรหังสัมมาแค่นี้ครับคุณผู้ชม ในตอนช่วงนั้นที่เพราะว่า เราเป็นเด็กมากๆครับ 7-8 ขวบนี่คือเด็กมากๆ อันนี้ก็เป็นหนึ่งประสบการณ์ที่ผม จำไม่ลืมครับจำไม่ลืมเลย ในวัยเด็ก ที่ผมเจอมา แต่ก็ถือว่าเป็นน้ำย่อยเล็กๆน้อยๆครับให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้รับชมรับฟังกัน ส่วนมากเนี่ย ผีหรือประสบการณ์แปลกๆเนี่ยจะมาในลักษณะแค่ไม่ได้ชัดเจนมากครับ ในตอนเด็กจะมาแค่แวบๆจะไม่ได้ชัดเจนอะไรมาก อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องเรียกน้ำย่อยให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ร่วมประสบการณ์กันได้ร่วมรับชมรับฟังกัน แล้วถ้าหากใครเนี่ยครับ มีประสบการณ์หลอนๆหรือประสบการณ์แปลกๆที่อยากจะมา ร่วมกันเผยแพร่ใน ช่องทางนี้นะครับก็คือ สามารถ inbox เข้ามาในเพจ Facebook บีแบร์เพื่อนเรียกได้ เพื่อที่มาร่วมสนุกร่วมแบ่งปันประสบการณ์กัน นี่ก็เป็นเรื่องเล่าแบบมินิมอลครับคุณผู้ชม จากประสบการณ์ที่ ผมเจอมา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กๆสั้นๆแต่ความกลัวนั้นคือ ในวัยนั้นคือสุดขีดจริงๆ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจ และก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ใครมีเรื่องเล่าดีๆก็สามารถ ติดต่อเข้ามา เพื่อร่วมสนุกกันได้ ร่วมประสบการณ์แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบกันไปใน เรื่องเล่าของผีไอ้โม่งใน EP ที่ 2 นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ